สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกันนะเหมือนเคยใน GotchaChannel ค่ะ วันนี้น้ำจะมาชี้พิกัดทำ quest หิน skill level 6 ซึ่งเพื่อนๆสามารถทำได้แบบฟรีๆเลยนะคะ
แต่ก่อนจะไปนั้นน้ำรบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆกดกันแล้วก็ไปชมกันเลย
โอเค โดย quest นี้เพื่อนๆสามารถทำได้ตั้งแต่เลเวล 50 เป็นต้นไปนะคะ โดยพิกัดรับ quest เนี่ยก็ให้เพื่อนๆไปที่ map World Vilon นะคะ ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆซื้อ warp ไปที่ warp Colonia Tomb นะคะ โดย NPC ที่เราจะไปรับ quest มีชื่อว่าโคซุมิก็คือคนนี้นี่เอง โดยรายละเอียดของ quest เขาจะบอกไม่แน่ชัดนะคะว่าเขาจะให้เราไปตี monster ตัวไหน แต่บอกแค่ว่าให้เราไปตี monster ใน Colonia Tomb เนาะ แต่จากที่น้ำไปทำมาแล้วนะ น้ำบอกเพื่อนๆได้เลยว่าให้เพื่อนๆไปตี monster ตัวนี้ค่ะ Serpenter Garlic นะ ก็คือตัวนี้เป็นมอนเวทนะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ตัวที่กำลังตีน้ำเนี่ยแหละค่ะ คือตัวนี้เลยที่เราจะต้องไปตีนะ โดยพิกัดของ monster ตัวนี้ที่น้ำหาเจอก็มีอยู่ 3 ที่ด้วยกันค่ะ โดยพิกัดแรกเนี่ยก็คือที่ Colonia Tomb นั่นเองค่ะ พิกัดที่ 2 ที่น้ำจะชี้เป้าก็คือที่ดันมังกรค่ะ หรือว่า Black Dragon Sanctuary นั่นเองนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปได้โดยซื้อ warp Vivo Forest นะคะ หรือว่า warp ของ Tourmaline Coulee นะคะ ซึ่งพิกัดของดันมังกรนี้ก็จะอยู่ที่พิกัด C8 นะคะสำหรับพิกัด 1 และ 2 นะคะ ทั้ง 2 ดันนี้ถ้าคนที่เล่นมานานก็จะรู้นะคะ ว่ามันเป็นเหมือนดันคู่ขนานเนาะ ดันคู่ขนานเป็นยังไงก็คือ ดันนี้มี monster และผัง map ที่เหมือนกันนั่นเองค่ะ ส่วนพิกัดของ monster ของ Serpenter Garlic นี้ก็จะอยู่ตามตำแหน่งนี้เลย โอเคสำหรับพิกัดสุดท้ายนะคะ พิกัดที่ 3 ที่จะแนะนำก็คือพิกัดของ Warp Origin of Necromancy นะคะ ซึ่ง monster ตัวนี้จะอยู่ที่ตำแหน่ง F9 นะคะ หรือตำแหน่งที่น้ำวงนั่นเองเนาะก็ซึ่งก็จะเป็นตำแหน่งที่น้ำตีอยู่นี่เองนะคะ ก็น้ำคิดว่ามาง่ายสุดละ เมื่อเพื่อนไปถึงก็ให้เพื่อนทำการตี monster นะคะ โดยให้สะสมตัว relic ตามที่เขาต้องการนะคะ ให้ครบ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้หิน skill level 6 ไปแบบฟรีๆได้เลย ซึ่งหิน skill ตัวนี้มีมูลค่า 99 บาทเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าน้ำตอบได้น้ำก็จะตอบให้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้น้ำขอลาไปก่อน บ๊ายบาย